เปิดห้องหรูดิวอริสราที่สามีทำให้เป็นของขวัญไม่เหมือนใครในโลก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น สุด perfect มากๆสำหรับครอบครัวของดิวอริสรา กับสามี เซบาสเตียนลี พร้อมด้วยลูกชายสุดน่ารัก น้องไซลาดเอเซราลี เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวดิวเผยคลิปผ่านช่อง YouTube ดิวอริสราเป็นคลิป room tour ตามคำเรียกร้อง ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่ทำให้น้ำตาไหล ดิวอริสรา อี พี ศูนย์จุดหกแปด อิงซีซี โดยภายในคลิปได้เปิดห้องอย่างจริงจังว่า ห้องที่สามีทำให้ดิวนั้นมีอะไรบ้าง บอกเลยค่ะว่าหรูหราอลังการทุกซอกทุกมุม ซึ่งห้องนี้เป็นของขวัญวันเกิดจากสามี ย้อนไปเหตุการณ์วันนั้นก็ไปยืนหน้าห้องแล้วให้ตัดริบบิ้นภายในห้องแต่ละห้อง แต่ละ detail เซฟเป็นคนคิดเองหมดไม่จ้างช่างแต่อย่างใด อีกอย่างห้องนี้ไม่ได้ทำเพื่ออยู่เพื่อนอน ทำเพื่อให้ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าดิว เท่านั้นให้สำหรับถ่าย YouTube เท่านั้น บอกเลยค่ะ หนุ่มเซฟทำขึ้นมาใส่ใจทุกรายละเอียดไม่เหมือนใครแน่นอน ซึ่งภายในห้องมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยจ้า